วีรพรรณคลินิกสาขาขอนแก่นสวัสดีค่ะ วันนี้ทำ extragel ขนาดเท่าไหร่คะ
325
325 ซีซีนะคะ
ไม่335
mentor extragel 335 ซีซีนะคะ ศึกษาหาข้อมูลของคลินิกจากที่ไหนมาบ้างคะ
มาจากเพจไลฟ์สดแล้วก็มีคนแนะนำค่ะ
ขอบคุณมากๆนะคะ มาจากไลฟ์สดด้วย อาการก่อนทำและหลังทำมันเป็นยังไงบ้างคะ มันเหมือนสิบล้อทับแบบที่เราได้ยิน
ไม่มีไม่รู้สึกอะไรเลย
ได้ไหม ใช่ไหม
รู้สึกแค่ตอนฉีดยาเท่านั้นเองค่ะ
ใช่ค่ะหลักๆก็จะเป็นตื่นเต้น
ตื่นเต้นมากเลยค่ะ
ฝากอะไรถึงคนไข้หลายๆท่านที่อยากเสริมหน้าอกหน่อยนะคะ
จะบอกว่ามาเสริมนะต้องมาที่นี่เพราะว่าคุณหมอมือเบามากไม่รู้สึกเลยคุณหมอก็แนะนำดีแล้วก็พี่ๆข้างในก็คุยสนุกพอขึ้นเตียงหลังจากทำแล้วก็ไม่รู้สึกอะไรเลยอ่ะ
ค่ะ
จะหลับเลย
ก็ไม่ได้ใส่สายเดนด้วยนะคะ พักฟื้นเร็วหน่อยนะคะ ไปไหนมาไหนก็ไม่ต้องหิ้วละครบ7วันคลายผ้าตัดไหมนะคะ วันนี้ทางคลินิกต้องขอขอบคุณคนไข้มากๆนะคะ แล้วเจอกันใหม่วันตัดไหมค่ะ สวัสดีค่ะ